ใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้และใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า และความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับวง WK Band โรงเรียนนิรากรนะครับ โอ้โห
พี่นกค่ะน้องๆเนี่ยเป็น
สุดยอดมากๆยังไงกัน
นักเรียนชั้นระดับตั้งแต่ป .2 ใช่ไหมคะแต่ป .2 ถึงป .6 เท่านั้นเองเมื่อกี้รุ่นเล็กจะบอกเมื่อกี้รุ่นเล็กเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีรุ่นใหญ่กว่านั้น
นะฮะ อ๋อ แน่นอนนะฮะ
รุ่นใหญ่นี่คือสูงใหญ่ ตัวสูงตัวใหญ่
อ่ะ
ช่วงต่อไป
ยังไงกันคุณ
ก่อนอื่นค่ะขออนุญาตค่ะตอนนี้เราจะขออนุญาตเปิดไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนคะ